กีบที่ประมาณเท่าไหร่ประมาณ ว้าว พริกน้ำปลา
อืม
อันนี้ จะให้เด็กๆมาชิมมึง นะแป๊บนึงทุกคนว่าเขาจะมีความรู้สึกได้ อันนี้เราบ่ได้เตรียมเลยทุกคน
แม่ๆถ้าบ่พิมพ์ไปเอิ้นเลย
เอาแบบเพียวๆเลยมา อาร์ต นิ้ว เลย
สวัสดีจ้าเลย
สบายดี
อันนี้น้องถือบักเผ็ดเด้อคันกินเผ็ดบ่ได้นะ
มาแล้วทุกคน กระทะ20,000วิวมาทำงาน
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ให้เราตั้งไฟตั้งหม้อไปท่าเราบ่พิมพ์
อืม
สำหรับมื้อนี้ซาโซจะเฮ็ดเมนูอีกตึมเมนูหนึ่งทุกคนเธอว่าก็ดังได้เมนูนี้ดังอยู่ในเมืองไทยนะทุกคน
อือฮึ
แต่ว่าซาโซฮากะเปิดเฮ็ดมื้อเช้านี่นะบ่พิมพ์ก็คือข้าวผัดกะปิกุ้งสดทุกคนบ่ฮู้ว่าจะมาคล้ายคือกับข้าวคลุกกะปิหรือบ่นะทุกคน
อือฮึ
เดี๋ยวเรามาลองเฮ็ดเบิ่งกันเลย นี่เริ่มแรกกุ้งสดของเราจะเอาไปจืดก่อนทุกคน จืดให้มันสุกก่อน
จืดหรือว่าผัด ผัดให้มันหอมให้มันสุกให้มันหอม
แม่
นะทุกคนเมนูแปลกใหม่อีกแล้วสำหรับคลิปนี้ของพวกเรา อาหารเมืองไทยนั่นเอง ซึ่งว่าก็ตามที่บอกเลยทุกคนอาหารลาวส่วนหลายจะบ่มี เอากะปิมา อันนี้ก็มาคลุกกับข้าวกับหยังนะเนาะจะบ่มีเลย
แม่นแม่นแม่น
และนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ว่าน่าสนใจหลาย นะแล้วก็เฮ็ดง่ายๆเด้ <laughs> ช่วงนี้ก็ใช้เวลาในการทำอาหารบ่ค่อยหลายปานใดเพราะว่าเร่งรีบกับ ฤดูฝนของเรา
บอกแล้วว่าอีกกับฤดูฝนนี่ทุกคน
ปองจะตกตลอด เปลี่ยนมุมถ่ายนิดนึงทุกคน โซ่ลวกหล่วนๆกุ้ง มันหอม กุ้งนี่ก็
โหลเท่าไหร่เราบ่พิมพ์ไปซื้อนี่
โคตร ตัวนี้โล ละ300กว่า
โอ้
300กว่าบาทแต่ว่าซื้อมาเพียงแค่ ตัวนี้39,000กีบที่ประมาณเท่าไหร่ประมาณ40 บาท ประมาณนั้นแหละ
39ก็ประมาณ40-50 บาทเนี่ยทุกคนประมาณครึ่งหนึ่ง
โอ้โหเรื่องน่ากินแฮงทุกคน เมนูกุ้งก็ให้ไปดนไปนานไปซะโซที่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดกินเนาะ
ให้นานๆจะได้มันแพงทุกคน
แม่นแพงหลายเลยแหละ
นานๆจะได้มาให้กินทีหนึ่ง เอาพอจะหล่นให้มันสุกให้มันได้รับบ่เพียงอันนี้
ได้ละได้แล้ว ขอกุ้งเด้งๆ นี่แหละของแท้ น่ากินแฮงทุกคน เดี๋ยวซาโซกุ้งเอาก่อน เตาไฟอมตะของเราเนี่ยก็แบบ ใส่ได้คุ้มค่าหลาย
มาต่อไปฉันก็จะมาเริ่มผัดเข้ากันเลยได้บ่พิมพ์
เอาน้ำมันนี่ดิใส่เลยวะ
ใช่เลยเอาน้ำมันตัวนี้ใส่เลยมันจึงหอมหรือว่าไล่ไปบอก
โอ้ หลายโพดว่ามาหลายโพดเอาออกก่อน เดี๋ยวซาโซน้ำมันออกนิดนึงก่อน
มาต่อไปฉันก็จะเริ่มผัดข้าวแล้วทุกคนเริ่มแรกค่ะจะใส่กระเทียมกับหอมแดงเนาะ
อือฮึ บ่าวพิมว่ากลิ่นนี่จะออกแบบเป็นสามสี่อย่างซะโซ หอมกะปิหอมกุ้ง แล้วก็มีอีกเครื่องปรุงของเราหลายๆอย่างพวกกระทงกระเทียมนี่แหละเมนูนี้แบบคือสิแบบ หลายรสชาตินะ
หลักๆคือได้กินกะปิแหละนำบ่พิมพ์เพราะว่าเป็นข้าวผัดกะปิเด้น่าจะแม่น
อ่าฮะ
เพกน่าจะแม่นกะปิของเฮา
แม่น หอมๆกันทุกคน
ป้าช่วงนี้เนาะเห็นอยู่เมืองไทยเพิ่นแม่นฤดูทุเรียนบ่บ่พิมพ์
ทุเรียนกำลังมาแฮง
หลายแฮงประสบเห็นอันซองหนึ่งประเทศเนาะนี่ก็1 บาทก็ยังได้กินได้บ่พิมพ์
1 บาทได้กินทุเรียน
แม่น
โอ้
ขายไปก็จะมาขายแบบผูน้อยๆนะ
ว่า
กล่องละ1 บาท2 บาท3 บาทก็มี
เฮ็ดให้ซีมติพูน้อยๆแต่ว่าอยู่บ้านของบ่าวพิมซาโซแพงหลายซื้อบ่ได้ทุกคน
แม่นแม่น น่าซีมแฮงทุกคน
แพงเกิน
เรียกไปลองบ่
ไปลองกินทุเรียนไทย
แม่น กิโลนึงละ200,000 กีบทุกคนบ้านของซาโซแม่น
200,000 ประมาณ400เนาะ
อันแม่นมื้อนั้นเห็นก็เจ้าไปเบิ่งมันยังก็พันยังก็ม่อนทองใช่บ่
ม่อนทองม่อนทองไว้400เนี่ย
แม่น แม่นม่อนทองนั่นแหละ
บ่ฮู้ว่าถูกหรือแพงทุกคนแต่พวกเราว่าแพง
แม่น แพง
เพราะนำเข้าเด้บ่ฮู้ว่าอยู่บ้านของ FC ขายม่อนทุเรียนม่อนทองกิโลเท่าไหร่นะ
บ่กล้าที่ซื้อกินทุกคนแพงโพด
คอม
เอาหน่วยหนึงมันต้องเป็นหน่วยใหญ่ให้หน่วยหนึงก็ระดับ3-4 โลขึ้นบ่พิมพ์ขึ้นเอา
โอ้
พันปลายได้แพงแฮง
พันกว่าบาทเนาะ
กินบ่ได้ทุกคน
อ่ะ ขั้นตอนต่อไปซะโซ
เริ่มหอมแล้ว เดี๋ยวจะใส่กะปิลงไป
อือฮึ
กะปินี่เราก็ใส่กะปิที่เรากินทั่วไปนะทุกคนกะปิที่
แม่น
FC ฝากมาให้เรา
ตัวนี้จะบ่เค็มหลายเนาะจะออกหวานอ่อน
แม่น ประมาณนี้เนาะ
ตัวนิดนึงพอเข้าของไล่ไล่อยู่เด้ ประมาณไล่เฉลี่ยก็ประมาณ1บ่วงแหละทุกคน
แล้วมันเผ็ดนี่มันใส่ตอนได้บ่พิมพ์
เผ็ดนี่เราไว้ตกแต่งได้แล้วก็เราผัดใส่ไปนิดนึง กะปิสุกแล้วก็ผัดมะเผ็ดใส่เลยก็ได้พริกใส่เลยก็ได้ ผัดพริกใส่ครึ่งนึงแล้วก็ อาจจะเป็นไว้ตกแต่งนิดนึง
มันบ่หอมกะปิขึ้นมาแล้วบ่พิมพ์นี่
โอ้ ขี้เกียจ ว่าเมนูแบบ บอกเลยว่าหลายแห่งนะทุกคนเมนูเกี่ยวกับกะปิของเมืองไทยก็ พอพิมพ์ได้ไปเห็นมาก็โอ้โหซาโซ
แม่น
มีหลายเมนูแฮง
แต่ว่าข้าวคลุกกะปิเทชื่อว่า
เด็ดอยู่แล้วเนาะ
นัมเบอร์หนึ่งแล้วทุกคนเบอร์วันเลยแล้วแซ่บแฮง
แม่น FC คนใดคนใหม่ที่ว่าเข้ามาบ่ได้เห็นเมนูข้าวคลุกกะปิของเรา สามารถไปเบิ่งได้นะทุกคนคลิปเก่าย้อนหลังได้ แซ่บหลาย
เริ่มหอมกะปิแล้วบ่พิมพ์เดี๋ยวเขาจะขอข้าวซาลงไปเลย
อือฮึ
คลิปแบบยาวๆไปเลยทุกคนคลิปนี้
แม่น ว้าว เฮ็ดประมาณคันถ้าว่าไล่ก็ประมาณ2จานแต่ว่าเรารวมเป็นจานใหญ่จานเดียวแล้วกินนำกันเลยทุกคน ตามเก่าตามเคย อ่ะขอให้ 10,000 วิวกลับคืนมา
<laughs>
กับกระทะ 20,000 วิวของเรา เหลือเลยแต่1,000 วิว
พันวิวเอาแล้ว
แม่น สีสันก็จะออกเป็นแบบสีกะปิกะปิเนาะ
แม่นแต่ซ้ำนี่เนาะบ่ได้มีหยังหลายเนาะ
อือฮึ แม่นแต่ผัดผัดผัดให้มันเข้ากัน ปล่อยซาโซผัดไปก่อนทุกคน เก็บภาพงามๆให้เบิ่ง
มามื้อนี้ซาโซจะเริ่มปรุงกันเลย เริ่มแรกก็ใส่น้ำปลาไปหน้อยหนึ่งก่อนทุกคน บ่ว่ากะปิมันจะเค็มหรือบ่ แล้วก็จะตัดรสด้วยน้ำตาลทรายของเฮา แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ได้เฮ็ดทีเด็ดหลายแล้ว ไว้แล้วทุกคน ก็คือน้ำ กับพริกน้ำปลาหั้นนะ เพราะว่า แม่น หลายคนก็ถามหาแฮงทุกคนว่า
ต้องกินกับพริกน้ำปลา
ประเภทข้าวเราต้องมีพริกน้ำปลาหั้นนะ บางทีเฮาก็ลืมไปแท้เด้ทุกคน
แม่น
มาอ่านคอมเมนต์เราจึงคิดออกหั้นนะว่าต้องได้ใส่พริกน้ำปลาหั้นนะทุกคน
อันนี้ใส่พริกสดลงไปนิดนึงเนาะ เป็นพริกสองสีนะทุกคน สูตรเขาก็บอกว่าใส่ขี้หนูกับจินดา แต่ว่าเฮาบ่มีขี้หนูก็เลยใส่พริกเขียวแบบบ้านๆของบ่าวพิมพ์ซาโซนี่แหละ โอ้โห หอมแฮงทุกคน กลิ่นกะปิ
นี่ก็ได้แล้วได้บ่าวพิมพ์เนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
เมนูนี้นะ แม่น
ลองซีมเบิ่งได้บ่ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ เอ้า เป็นแนวใดซาโซ
ได้
เค็มหรือจางค่อยปรุงไป อ่ะ บ่วงทางล่าง บ่วงทางล่าง อะไรเลยอยู่ถ้วยแหละ เออ นั่นแหละ ซาโซซีมเบิ่ง คือเก่า เว้าแล้วเว้าอีก ครั้งแรกคือเก่า ข้าวคลุกกะปิกุ้งสด เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นหน้าที่ของกุ้งเฮา มื้อนี้ก็หน้าเริ่มๆมันๆนิดนึงซาโซ ผู้ใดก็ยังบ่ทันได้อาบน้ำทุกคน
หอมบ่ แล้วเราบ่พิมพ์
อ่ะ กุ้งลงเลย
มาทุกคน กุ้งลงไป
กุ้งของเรานี่ก็นับได้เลยว่ามีจักโต นี่ กุ้งลงไปกับสีสันมาแล้วทุกคน หอมแฮงตอนนี้ โอเค ได้แล้วซาโซ มา เดี๋ยวตกแต่งจานกันทุกคน เมนูง่ายๆมื้อนี้กินกับพริกน้ำปลา อาหารดังของเมืองไทย ว้าว ซาโซ
น่ากินแฮงบ่พิมพ์
บ่าวพิมพ์บอกเลยว่า ขนาดบ่มีผักกับเด้ ซาโซ ปกติจะต้องมีแตงกวา มีนี่ก็ไข่ต้ม
ถั่ว
มีถั่ว แม่น แต่ว่าอันนี้แบบทำแบบง่ายๆทุกคน สบายๆ แต่ว่า
น่ากินแฮงเลยทุกคน
ทุกอย่างครบแน่นอน หอมแฮง นี่นำเสนอ ตัวนี้เป็นฝีมือบ่าวพิมพ์เด้ พริกน้ำปลาทุกคน จัดถ้วยใหญ่กันเลย กินกับข้าวผัดกะปิกุ้งสด มา มาเด้อทุกคน
บ่รอช้าทุกคน
ยอด อาวุธพร้อม บ่าวพิมพ์ยังบ่ได้ซีมเด้อ เดี๋ยวจะขอซีมแบบเข้าก่อน
เป็นไง
เชื่อบ่ กลิ่นอันน่ะ ของกะปินะ ซาโซ คล้ายๆกับกุ้งแห้งเนาะ
แม่นๆ
เด็ดแฮงเด็ดแฮง
เข้ากันแฮงกินกะปินี่บ่ได้แบบว่า เหม็นหรือว่ามีกลิ่นโดดหั้นนะแบบกลิ่นหอมกะปิแบบหอมแฮงทุกคน
แม่น หอมคล้ายๆกับกุ้งสดเลย มาพริกน้ำปลา ให้เข้ากันบ่
อืม
ถ้าว่ามักเปรี้ยวก็เติมเข้าไปซะโซ่มะนาวสด
เด็ด
มะนาวสดลงไป ของแท้พี่น้อง
แซ่บ
เด็ดอยู่พริกน้ำปลาทุกคน
เพราะเมนูนี้เฮ็ดง่ายแล้วก็แซ่บแฮงทุกคน
พริกน้ำปลาเนี่ยบ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังเลยเนาะ
แม่น
เฮากินนี่เป็นครั้งที่ ถือได้ว่าที่3แล้วที่ว่าถ่ายคลิปแต่ว่า เบื้องหลังเฮาเฮ็ดกินกับข้าวครอบครัวก็เฮ็ดกินทุกคนแซ่บแฮง
นับบ่แล้วนะทุกคนพริกน้ำปลา
แม่นผู้ใดก็บอกว่าเข้ากันแฮง
ขายไปว่าบ่ได้เฮ็ดเจียวส้มเลยนะทุกคนเพราะว่าบ้านเฮาถ้ากินกับอื่นต้องมีเจียวส้มนะบ่พิมพ์เนาะกับข้าวจ้าวมันจะต้องมีตำเจียวส้มค่ะทุกคน
อือฮึ แม่น
แต่อันนี้เนี่ยให้พริกน้ำปลาเลยนะ อืม
ถ้าว่ามีผักสดใส่นี่แห้งคักซะโซเนาะ
แม่นแซ่บ
สุดยอด เดี๋ยวนี้เราจะจงไว้ให้เด็กๆมาซิมนะ <coughs> ทุกคน ลูกหลานอยู่นี่แหละ เดี๋ยวหมดละ ทีแรกเราก็ว่า
อืม
เขาไล่พด
แม่น พอตอนบ่พิมพ์ตักอะหลายแฮงทุกคน
มันถึงบอกว่าบ่ไล่พอดี หายไปแล้วครึ่งหนึ่ง
<laughs>
อยู่เต็มจาน ผักแห้ง
แซ่บ
พริกน้ำปลานี่หมดแล้วทุกคน <laughs> กินกับข้าวเปล่าข้าวนึงมากินกับพริกน้ำปลากระเทียมเนาะซะหน่อย
แม่น
กะปินี่ ก็พิมพ์ว่าเวลามาที่ความฮ้อนนี่ ความมันกลิ่นเหม็นของกะปินะ อาจจะลดไปเนาะซะหน่อย
หายไปเลยบ่มีรสบ่พิมพ์บ่ได้กิน
แม่น
บ่ได้กินข้าวกะปิเลยบ่ได้กินหอม
น่าจะคล้ายๆกับนี่ก่อนน้ำมะขามเปียกที่ว่าเฮามาเคี่ยวแล้วมันจะกินมะขามเปียกจะหายไปนะ คือซาโซเฮ็ดเมนูนึงอะนะ
อืม ว่ามี กะปิตัวหนึ่งที่ว่า FC ฟังมันเป็นแบบตัวกุ้งเลยนะบ่พิมพ์
โอ้
ตัวนั้นน่าจะได้มาเฮ็ดเมนูหยังบ่
เดี๋ยวเราต้องไปศึกษามันก่อน
แม่นๆไม่เป็นโตเลยนะทุกคนเขาเอิ้นว่ากุ้งเคยอะแม่นบ่
กุ้งเคย
เป็นโตกุ้งฝอยๆเลยนะทุกคน
เป็นตัวแดงๆน้อยๆเดี๋ยวมันน่าจะมาเปิดมาแกะให้ทุกคนเบิ่งว่าเป็นกุ้งไหนได้นะ
ส่วนหากจะไปผัดใส่กับผักเนาะ นัวๆ
เด็ดแฮงทุกคน เดี๋ยวนี้จะให้เด็กๆ มาชิมเบิ่งนะ แป๊บนึงทุกคน ว่าเขาจะมีความรู้สึกได้ อันนี้เฮาบ่ได้เตรียมเด้อทุกคน เอาแบบเพียวๆ เลย มา
ให้บ่าวพิมไปเอิ้นเลย
อาร์ต อาร์ต นิว มาสิ มีถ่ายคลิปเรื่องอะไรมา อาร์ต ฮิตไว้ ตั้งกล้องมาให้เลย
เอาบ่วงมาเข้ามา
เดี๋ยวเอาบ่วงมา มา มาซิมนี่ ถ่ายคลิปเด้อ เปิดกล้องอยู่เด้อ เข้ามาเลย เอาบ่วงทีละ บ่วงทีละ มากินพี่ เอาทุกคนแบบเพียวๆ เลยนะ มา บุกออกมานี่ให้เด็กๆ มานั่งนะ มานั่งคนละเบื้อง
นั่ง
เลย
สบายดีจ้า
สบายดี
ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งแล้วสิบอกว่าแม่นหยัง
อันนี้ลองถือบักเผ็ดเด้อ คันกินเผ็ดบ่ได้นะ หอมไหมยัง กินไหมยัง
กะปิ หอมกลิ่นกะปินี่ ของอาร์ตเว้าถืกละ
ในกุ้งอย่างน่าลองซิม
ซิมกุ้งกับข้าวเบิ่งมานี่
กุ้งตัวใหญ่ๆ
กุ้งกับข้าว ตักข้าวมาเดี๋ยว ขอเถอะ ตักน้ำนี้ซะฮะ
ใส่ของอาร์ตฮะ
สองอาร์ต อันตัวนั้นเจ้านิวตัวเล็กยังกินเผ็ดบ่ได้เถอะ
เป็นไง
เอาแบบเพียวๆ ทุกคน
อร่อย
อร่อย แซ่บ นี่คือเขาเอิ้นว่าข้าวผัดกะปิกุ้งสด โอ้บ่ แซ่บๆ ทุกคนนะ นี่แหละกับเด็กๆ อยู่บ้านนี่แหละนะ หลานทั้งนั้น
ปกติถ่ายคลิปแล้วก็ เด็กก็มาซ้ำถ่ายให้ทุกคน
แม่น ทุกคน มื้อนี้ก็บ่าวพิมซาโซก็ต้องขอขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวให้เด็กๆ กินต่อนะ เพิ่นบอกว่าแซ่บหลาย อร่อย <laughs> อันเดียวแบบเพียวๆ เลยทุกคน บ่ได้เตรียม บ่ได้หยังเลยนะ หลายคนก็อยากให้เฮาแบบเอาคนอื่นมาซิม ครอบครัวนี่มาซิมกันนี่แหละ ส่วนพ่อส่วนแม่ก็บ่กล้าออกกล้องดอก
แม่ก็จะ
เขาอาย ทุกคน อายกล้อง ก็มีแต่แบบเด็กน้อยและหลานนี่แหละ มากล้าออกกล้อง เพราะว่าส่วนหลายเจ้าอาร์ตผู้ใหญ่ก็ออกกล้องประจำแล้วตะกี้เนาะ นะ มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่ว่าเข้ามาชมคลิปของเฮาทุกคน ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ กับการนำเสนอการทำอาหารไทยของฝีมือซาโซนะ ถ้าว่าผิดพลาดก็ขอโทษหลายๆ ทุกคน แล้วก็อย่าลืม FC คนใหม่เข้ามาก็ช่วยกดติดตามให้แด่ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ทุกคน เจอกันคลิปต่อไปกับการทำอาหารไทยของพวกเรานะทุกคน ขอบคุณหลายๆ นะ ไฮไลท์ปิดท้ายทุกคน เด็กๆ เอาจนหมดจานเลย เรียบร้อย ไม่มีอะไรที่ไม่อร่อย อร่อยทุกอณู